วัสดีครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวครับ วันนี้จะพามาชมภาพสวยๆ มุมสวยๆ ของสะพานติณสูลานนท์และสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ สะพานนี้เป็นสะพานที่เชื่อมต่อไปยังเกาะยอครับ นี่คือรูปสวยๆ ครับ สะพานนี้จะเชื่อมต่ออยู่กับถนนหมายเลข 408 ครับ ไปนครศรีธรรมราชครับ ผ่านตำบลเกาะยอครับ มีการจราจรเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยว วันนี้จะนำเสนอให้ท่านได้รับชมนะครับ ชอบกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะได้นำสถานที่สวยๆ มาให้ท่านรับชมได้อีกครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ